สวัสดีค่ะ สวัสดีคอหวยทุกคนนะคะ มาพบกับเจ๊หลีมีของกันอีกนะคะ และคลิปนี้นะคะ เจ๊หลีก็จะมาแจกสูตรหวยลาวของ 3 ตัวบนนั่นเองนะคะ สูตรหวยลาวของ 3 ตัวบนนะ หลายคนน่าจะจับตาอยากได้สูตรนี้กันมากเลยนะคะนะ วิธีการคำนวณนะคะง่ายๆเลยนะคะ ให้เรานำผลหวยลาวนะคะ 5 ตัวนะของ 3 วันย้อนหลังมา คำนวณนะคะ สมมติว่า เจ๊หลีเองนะคะจะ ซื้อหวยลาววันที่ 14 นะคะ ก็นับสมมติว่าเอานับย้อนไป 3 วันนะคะ ก็จะมีวันที่ 7 9 11 เนาะเราดึงผลมาเรียบร้อย วิธีการคำนวณยังไง ให้เรานำเลขนะคะ มาบวกกันนะคะ นำเลขพวกนี้แหละมาบวกบวกบวกกัน เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนนะคะ วันที่ 14 นะคะ วันที่ 14 เราก็จะซื้อหวยกัน ตัวนี้ไม่ต้องไปเปิดปฏิทินนะคะ ตัวนี้สมมติเอานะคะ วันที่ 14 นะคะ ผลบวกกันยังไง บวกกันปกติเลยนะคะ9บวก1เป็น 10 นะคะ 0ทด1ใช่ไหม หรือฟื้นวิชาคณิตศาสตร์นิดนึงนะคะ9บวก1เป็น 10 อีก รวมทดเป็น 1 เป็น 11 ทด1ไป 8 9 10 รวมตัวทดเป็น 13 นะคะ ทด1บนไป อันนี้เป็น 10 ทดเก่งเนาะ เป็น 16 นะคะ ตัวนี้เราได้ผลลัพธ์แล้วว่าเป็น 16 นะคะ ผลลัพธ์ก็คือ 16 160310 นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะทำยังไง ให้เราตัดเลขที่ซ้ำกันออกไป 1 ตัว ให้มันเหลือเพียงตัวเดียว 0 ซ้ำมีแล้วตัดออกตัวหนึ่ง 1 1 มีแล้วตัดออก ดังนั้นมันก็จะเหลือ เลข 1 นะคะ เลข 6 เลข 0 แล้วก็เลข 3 นะคะ เหลือ 1603 เรียบร้อย อันนี้คือผลลัพธ์สุทธินะคะ ต่อไปทำยังไง ให้เรานำเลขมาวินจับคู่วินกันนั่นเองนะคะ ใครจับคู่เลขวินเป็นจับเลยเนาะ จับยังไงนะคะ มาดูกันต่อ มาดูกันต่อ ตัวนี้ก็จะมีประมาณ 2-3 สเต็ปนะคะ ต่อไปนำมาจับคู่กัน ก็จะเป็นอะไรเอ่ย 1 6 0 ใช่ไหม 1 6 3เนาะ แล้วก็อะไร1 0 3ใช่ไหม1 0 3ต่อไป6 0 3อ่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยเราจับคู่กันแล้วจะได้ทั้งหมด4ชุดด้วยกันนะคะได้เลขทั้งหมด4ชุด แล้วเราก็นำเลข4ชุดเนี้ยไปแทง3ตัวนะคะ แทง3ตัวตรง หวยลาวนะคะถ้าตามของเว็บตามใจนะคะให้เรากด3ตัวตรงแล้วก็กด3ตัวกลับนะคะตัวนี้ถ้าถูกนะคะถ้าแทงบาทหนึ่งเริ่มต้นก็จะถูก900บาทนะคะเพราะเขาจ่ายบาทละ900นะคะใน3ตัวนะคะให้เราทำแบบนี้แหละนะคะง่ายๆเลยนะคะ3 step 3-4 step เอาเริ่มแรกนะคะ สู่3ตัวบนหวยลาวนะคะให้เรานำผลรางวัลย้อนหลัง3วันนะคะ เป็นผลหวยลาว5ตัวนะคะนำมาบวกกันนะ บวกกันเสร็จแล้วผลลัพธ์ได้เท่าไหร่นะคะ ให้ตัดเลขที่ซ้ำกันออกให้เหลือเพียงตัวเดียวนะคะตัวนี้ตัดออกแล้วเหลือเพียงตัวเดียวเสร็จแล้ว นำเลขมาจับคู่วินกันนั่นเองนะคะจับคู่กัน ได้เลขกี่ชุดนำไปแทง3ตัวตรงแล้วก็3ตัวกลับใครถนัดโต๊ดก็กดโต๊ดไปเลยนะคะตัวนี้เป็นสูตรหวยเรานำมาแจกกันฟรีๆง่ายๆเลยนะคะคำนวณกันง่ายๆเลยนะคะตัวนี้นะคะเป็นสูตรที่ใช้ กับผลหวยลาวที่เป็นผล5ตัวนะคะผล5ตัวนะซึ่งเราสามารถซื้อ3ตัวบนแล้วก็2ตัวบนล่างได้กับ เว็บตามใจได้เลยนะคะซื้อกับเว็บตามใจได้เลยนะ ใครที่ยังไม่เข้าใจนะคะก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามเจหลีได้เลยนะคะส่วนใครที่ ไม่อยากคำนวณขี้เกียจคำนวณนะคะก็ สมัครสมาชิกลิงก์ที่เจหลีแปะไว้ใต้คลิปนะคะแล้วก็ แอดไลน์มาแจ้งชื่อยูนะคะเจหลีจะดึงเข้ากลุ่มนะคะ กลุ่มแนวทางหวยหุ้นต่างๆเข้าฟรีนะคะเพียงแค่สมัครสมาชิกลิงก์ของเจหลีเท่านั้นเองนะคะนะใครอยากติดตามสูตรหวยลาว2ตัวบนล่างเลขเด่นนะคะ ในคลิปถัดไปนะคะก็กด Subscribe กดติดตามให้เจหลีด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้เจหลีก็ลาไปก่อนนะคะคลิปหน้ามาเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ